เห็นหน้าจอเรียบร้อยใช่ไหมคะเด็กๆ โอเคค่ะ เห็นแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้มันจะสืบเนื่องจากครั้งที่แล้วเด็กๆไม่ต้องกังวลเรื่องแบบฝึกหัดนะคะ บางครั้งเรา ยังไม่ต้องเปิดค่ะลูก วันนี้มันจะสืบเนื่องจากของครั้งที่ผ่านมาก็คือจำนวนนับ แต่วันนี้เราจะไม่ตอบแบบที่มีจำนวนตัวเลข เราจะตอบแบบนามพหูพจน์ลงไปเลยนะคะ มาดูค่ะ นี่เด็กๆไปดู what are there ครั้งที่แล้วเราถามว่า how many เราจะต้องตอบเกี่ยวกับจำนวนนับ แต่ครั้งนี้เราถามว่ามันคืออะไร การตอบก็จะคล้ายๆกันค่ะ แต่เราไม่ระบุจำนวนลูก บางครั้ง เราจะเจอคำถาม ซึ่ง เอ๊ะ teacher เคยบอกไว้แต่ว่าต้องตอบ how many เขาถามจำนวน ถ้าเขาถามว่า what are there บ้างล่ะ เราจะตอบเกี่ยวกับชื่อสิ่งของ แต่ส่วนที่ตอบคือจะตอบในนามที่มันเป็นพหูพจน์นะคะ เอกพจน์เด็กๆจะชินละคำถาม What is this? What is that? วันนี้มาดูคำนามที่เป็นพหูพจน์กันบ้าง สังเกตตรงไหนที่เป็นพหูพจน์ก็คือคำว่า are นะคะ ตัวชี้วัดหรือจุดมุ่งหมายก็คือให้เด็กๆเลือกภาพตรงตามความหมายของคำกลุ่มคำและประโยคที่ฟังด้วยนะคะ หลักๆแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือปฏิบัติตามคำสั่งง่ายๆที่ฟัง แล้วก็ระบุเสียงตัวอักษร การอ่านเสียงและสะกดคำง่ายๆ ถูกต้องตามหลักการอ่าน แต่หลักๆวันนี้คือเด็กๆจะต้องเลือกคำให้ตรงกับประโยคเท่านั้นนะคะ ง่ายๆ มาดูค่ะ สาระความรู้ของวันนี้นะคะ What are there เป็นประโยคคำถาม there นะคะแต่ว่าเหล่านี้ใช้กับนามพหูพจน์ที่อยู่ใกล้เราแต่ต้องมากกว่า1นะคะ ซึ่งคำนามก็จะเปลี่ยนรูปจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ตามไปด้วย ต่อไปมาดูคำศัพท์ค่ะ vocabulary ก็คือกลุ่มคำ วันนี้teacher จะเปรียบเทียบให้เด็กๆเห็นชัดเจนนะคะ จะมี 1 กับ 2 หรือ 1 มากกว่า 2 กว่า 3 ก็ได้นะคะ แต่ให้รู้ว่า 1 คือเอกพจน์ มากกว่า 1 คือพหูพจน์นะคะ ซ้ายมือนะคะ ไม้บรรทัดอันแรกเป็น 1 ก็คือ singular noun ส่วนขวามือพหูพจน์ก็คือ plural noun นะคะ หรือเรียกง่ายๆ เอกพจน์กับพหูพจน์ เอกพจน์คือ 1 พหูพจน์คือมากกว่า 1 จำง่ายๆค่ะ นี่มาดูต่อค่ะ rulers ไม้บรรทัด เปลี่ยนเป็นมากกว่า 1 เป็น rulers ไม้บรรทัดนะคะ แต่เราไม่ได้ระบุจำนวน ซึ่งครั้งที่แล้วเราจะระบุจำนวน ครั้งนี้เราจะบอกว่า rulers ไม้บรรทัดหลายอัน Tiger เสือหนึ่งตัว Tigers เสือหลายตัวเห็นไหมคะ
เห็นครับ
ค่ะ banana กล้วยหนึ่งผล bananas กล้วยหลายผล เด็กๆสังเกตนะคะคำนามเอกพจน์ไม่มี s ท้ายคำนาม ส่วนพหูพจน์ขวามือจะมี s ท้ายคำนาม สังเกตนะไว้นะลูก ตอนนี้มันยังเติมแบบไม่มีเงื่อนไขเด็กๆสังเกตนะคะ เติม s ลงไปท้ายคำนามได้เลย เดี๋ยวมันจะมีตัวที่เติมเงื่อนไขโผล่มา เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง มาดู แครอท แครอทหนึ่งหัว carrots แครอทหลายหัว mango มะม่วงหนึ่งผล mangoes มะม่วงหลายผล เด็กๆเจอคำว่า mango เด็กๆสังเกตให้ดีค่ะ ซ้ายมือเป็นหนึ่งเอกพจน์ mango mango ส่วนขวามือเป็นพหูพจน์ mangoes เห็นไหมคะตัว e โผล่มาแล้ว ตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นเงื่อนไขเวลาเด็กๆเจอว่าจะเติมได้อย่างไร ถ้ามันลงท้ายนะคะ เด็กๆสังเกตนะ เดี๋ยวขอใช้ปากกาชี้ให้เด็กๆดูแป๊บนึงจะได้เห็นชัดเจน ตัวนี้นะคะ ลงท้ายด้วยตัว O เห็นไหมคะ mango ซึ่งลงท้ายด้วยตัว O หน้าตัว O เป็นตัว G นะคะ เด็กๆสังเกตหน้าตัว O เป็นตัว G ลงท้ายด้วย O O เป็นสระเขาจะมีเงื่อนไขค่ะ ลูกหน้าตัว O เป็น G เวลาจะเติม s ลงไปให้เติม e ก่อนค่ะ จึงใส่ s ได้เหตุผลคือจะได้ง่ายต่อการอ่านนั่นเองนะคะ จาก mango ก็เป็น mangoes สังเกตด้วยนะคะ ลงท้ายด้วยตัว O หน้า O เป็น G ให้เติม e ก่อนแล้วจึงใส่ s นะคะ ก็กลายเป็น es น่าจะผ่านมาจากป .1 แล้วพอจะจำได้กันอยู่ มาดูต่อไปค่ะ duck เป็ดหนึ่งตัว ducks เป็ดหลายตัว เห็นไหมคะ ตัวนี้เขาไม่มีเงื่อนไขค่ะ ลงท้ายด้วยพยัญชนะปกติใส่ s ท้ายคำนามได้เลย ต่อไปค่ะ pencil ดินสอหนึ่งแท่ง pencil ดินสอหลายแท่ง ตัวนี้ก็ไม่มีเงื่อนไขนะคะ ลงท้ายด้วยพยัญชนะอะไรปกติเติม s ได้เลย ต่อไปค่ะ มาดูบอลลูนลูกโป่งหนึ่งลูก balloons ลูกโป่งหลายลูก ตัวนี้ก็เติม s ท้ายคำนามได้เลยนะคะ ไม่มีเงื่อนไข ต่อไป bag กระเป๋าหนึ่งใบ bags กระเป๋าหลายใบ ต่อไปค่ะ ก่อนจะ น้องปิดไมค์ด้วยค่ะลูก อย่าลืมปิดไมค์นะคะ อ่ะ มาดูค่ะ there เหล่านี้ใช้กับนามพหูพจน์ที่อยู่ใกล้ ทีนี้อยู่ในรูปของคำถามนะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่า what ตัวนี้จะต้องตอบชื่อสิ่งของนะคะเด็กสังเกตว่าจะเป็นเอกพจน์พหูพจน์ที่คำว่า are ค่ะจำไว้เสมอว่า are ตัวนี้นะคะ จะใช้กับคำนามที่เป็น พหูพจน์แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นกรณียกเว้นก็คือคำว่า you ค่ะลูก you ถึงแม้จะเป็นบุคคลคนเดียวก็ตามนะคะ แต่เวลาใช้เป็นกรณียกเว้นใช้ are ตามหลัง you เสมอค่ะ ถึงแม้ you คุณหนึ่งคนจะเป็นคนคนเดียวตัวนี้นะคะ เป็นกรณียกเว้นค่ะลูกใช้ you are นะคะ แต่หลักๆแล้วสังเกตง่ายๆ ตัวนี้จะใช้กับที่เป็นพหูพจน์ you we they นะคะ ถ้าเป็นคำสรรพนาม แต่วันนี้เรามาเรียนเรื่องคำนามสิ่งของนะคะอ่ะต่อไปไปดูค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ เหล่านี้ตำแหน่งสิ่งของจะต้องอยู่ใกล้ตัวผู้พูด โดยตำแหน่งมือที่ชี้ก็คืออยู่ใกล้นะคะ เขาชี้ไปที่เป็ดหลายตัว วันนี้ไม่ต้องตอบเป็นคำขอโทษค่ะ วันนี้ไม่ต้องตอบเป็นจำนวนนับนะคะ ซึ่งต่อเนื่องจากครั้งที่ผ่านมาก็คือ เราตอบแบบมีจำนวน โดยใช้จำนวนก่อนคำนาม แต่วันนี้มาตอบแบบไม่มีจำนวนกันบ้าง ก็จะตอบว่านะคะ ดูคำถามนะ What are there? What แปลว่าอะไร เพราะฉะนั้นเขาต้องถามว่าเหล่านี้นะคะ ใช้คำว่าเหล่านี้นะอยู่ใกล้เรา เหล่านี้คืออะไร ตอบคำถามเป็น there are ducks นะคะ เหล่านี้คือเป็ดหลายตัว เห็นไหมคะเด็กๆสังเกตไหมว่าจำนวนตรงนี้จะหายไปอ่ะถ้าเด็กๆสงสัยให้เด็กเปิดแบบฝึกหัดหรือหนังสือตามก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้คือเป็นจำนวนพหูพจน์เพิ่มเติมจากของชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ซึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเขาจะตอบว่า there are แล้วตามด้วยจำนวนแล้วตามด้วยคำนาม แต่วันนี้เราตอบด้วย there are แล้วตามด้วย ducks เลยโดยไม่คำนึงถึงคำนามโดยไม่คำนึงถึงจำนวนนับนะคะ แต่ที่ต้องคำนึงถึงก็คือนามที่เป็นพหูพจน์ตัวนี้จะไม่ต้องนับนะคะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันค่ะ ตอบได้อีกแบบหนึ่งโดยใช้สรรพนาม โดยไม่บอกตำแหน่ง ใช้คำว่า they are duck นะคะ they ตัวนี้แทนเป็ดหลายตัวนะคะ they ตัวนี้ใช้ได้ทั้งคนสัตว์สิ่งของนะคะ ส่วน there ตัวนี้แทนตำแหน่งที่อยู่ใกล้ที่อยู่ตรงนี้นะคะ there are เหล่านี้แทนตำแหน่งสิ่งของที่เขาพูดถึงนะคะ there are เหล่านี้ ต่อไปค่ะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไป ชี้ไปที่ส้มเด็กๆจะเจอเงื่อนไขแล้วนะคะ What are there? เหล่านี้คืออะไร มาดูการตอบบ้างค่ะ There are orange ตอบแบบใช้สรรพนาม they are orange เด็กๆสังเกตคำว่า orange นะคะ ซึ่งคำนามปกติจะเป็น O R A N G O ใช่ไหมคะคำนามปกติตรงนี้จะเป็นตัว O อยู่ ทีนี้ถ้าเป็นพหูพจน์ ข้างหน้าตัว O เป็นตัว G เงื่อนไขก็เลยจึงเติม es ลงไปเด็กๆไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเอ้ยขอโทษค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัว e เมื่อกี้ที่เชอร์พูดถึง mango ขอโทษนะคะ พูดผิดอ่ะส่วนคำว่า orange ตัวนี้นะคะ ลงท้ายด้วยตัว e แม้
คะ
ว่าไงคะ อะไรคะ
คุณครูคะไม่ทราบว่าหน้าไหนคะพอดีว่าเพิ่งมาค่ะ
อ๋อ อันนี้คุณครูไม่ได้ใช้หนังสือค่ะ คุณแม่คุณครูเพิ่มเติมจากสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเราเป็นนามพหูพจน์ วันนี้คุณครูสอนการใช้ตำแหน่งกับการใช้สรรพนามดูหน้าจอตามเลยค่ะ คุณแม่
คุณค่ะค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องกังวลหนังสือนะคะ มันสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว ทีนี้เราเอาเพิ่มเติมมาให้น้องเผื่อน้องจะเจอหลายแบบจะได้ตอบได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูค่ะเด็กๆดูคำว่า orange ซึ่งตอนแรกเราเจอคำว่า mango ข้างหลังตัว G มันเป็นตัว O ใช่ไหมคะ mango เราเติม es แต่คำว่า orange ตัวนี้ O R A N G เราก็เลยเติมอะไรลงไปคะลูก เด็กๆสังเกตคำว่า mango สิคะอ่ะใครช่วยบอก teacher ได้บ้าง เปิดไมค์ค่ะ mango ถูกหรือผิด ฮัลโหล ใครตอบได้ใครจำคำศัพท์คำนี้ได้บ้าง คำว่า mango ถูกหรือผิด ถูกนะคะ mango แต่เติม ไม่ต้องคำนึงถึงว่าตัว G เพราะว่า mango มันลงท้ายด้วยตัว E ให้เราเติม S ได้เลยนะคะ เด็กๆยังอยู่ในสายกับครูไหมคะ ทีนี้ตอบได้2แบบก็คือ they ตัวนี้นะคะ แทนคำนามนะลูกนะ แทนคำนามก็คือส้มตัวนี้หลายผล ก็คือมันทั้งหลายคือส้มนะคะ เด็กๆดูตัว e ตัวนี้เติมแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ แต่คำว่า mango มะม่วงมันเป็นเงื่อนไข เพราะข้างหน้าตัว O เป็นตัว G ที่ผ่านมาที่อธิบายตอนแรกนะคะ ใครไม่ทันเดี๋ยวกลับไปดูคลิปด้านบนได้นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างหน้าต่อไปข้อต่อไปค่ะ What are there เรานี่คืออะไร เราก็ไปดูสิคะ สิ่งที่เขาถามเรา อ๋อ มันคือดินสอหลายแท่งใช่ไหมคะ เราก็ตอบโดยใช้ตำแหน่งหรือทวนคำถามของเรา คำถามบอกว่า are there เปลี่ยนใหม่ค่ะ ประโยคบอกเล่าเป็น there are นะคะ อย่าลืมเปลี่ยนตัวพิมพ์เล็กเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วมาดูคำนาม มันคือดินสอใช่ไหมคะ เราก็เขียน pencil ลงไป อย่าลืมมากกว่า1นะคะ เติม s ท้ายคำนามเป็น there are pencil เหล่านี้คือดินสอหลายแท่ง ทีนี้มาดูการใช้สรรพนามบ้างนะคะ They are pencil They are ตัวนี้แทนตำแหน่งหรือแทนสิ่งของที่เรากล่าวถึงนะคะ They are pencil ตอบได้สองแบบนะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูมะม่วง What are there เหล่านี้คืออะไร There are mango เด็กๆเจอแล้วเห็นไหมคะที่มาจากข้างบนเมื่อกี้คำว่า mango ลงท้ายด้วย o หน้า o เป็น g นะคะ ก่อนจะเติม s ให้นักเรียนใส่ e ลงไปก่อน ตัวนี้เติมแบบเงื่อนไขข้างหน้า o เป็น g ให้เติม e ก่อนจึงใส่ s เพื่อง่ายต่อการอ่าน ก็จะเป็น there are mangoes ตอบเป็นคำสรรพนาม There are mangoes มันทั้งหลายคือมะม่วง ทีนี้มาดูพัดค่ะ ชี้ไปที่พัด What are there? There are fans. They are fans. อันนี้คือไม่มีเงื่อนไขนะคะ เติม s ท้าย n ได้เลย อ่ะ ทีนี้มาดูคำถามที่เราจะช่วยกันคิดวันนี้เด็กๆดูที่ลูกศรนะคะ ชี้ไปที่เป็ดจากภาพประโยคใดถูกต้อง There is duck. There are duck ประโยคที่ 1 There is duck ประโยคที่ 2 There are duck ใครคิดว่าประโยคแรกถูก ใครคิดว่าประโยคที่ 2 ถูก มีเด็กๆช่วยคิดไหมคะว่าประโยคไหนถูกต้องคะลูก ใครประโยคไหนถูกคะลูก
ที่สองครับประโยคสองครับ
ประโย ค 2ถูก ประโยคแรกล่ะคะไม่ถูกเพราะอะไรลูกบอกเหตุผลหน่อยได้ไหม
เพราะว่าถ้าเป็น is มันต้องเป็นตัวเดียวแต่นี่เป็ดหลายตัวครับ
โอเค เก่งมาก แสดงว่าตัวนี้เขาหลอกเด็กๆอยู่ใช่ไหมคะลูก is ต้องใช้กับนามเอกพจน์นะคะส่วน duck ตัวนี้ถูกต้องตามจำนวนตัวนี้คือมากกว่าหนึ่ง สิ่งที่เขาหลอกหนูคือตัวนี้นะคะระวังให้ดีนะ เจอข้อสอบถูกหลอก แสดงว่าข้อนี้ผิดใช่ไหมคะ นี่มาดูข้อ2 there เหมือนกันเลย แต่ is am are ใช้ are ถูกต้องนะคะคำนาม ducks ตามหลังด้วย s จบด้วยจุด full stop ข้อนี้ถูกต้องเก่งมากค่ะ โอเค เก่งมากเลย มาดูนะคะ ข้อแรกผิด ข้อที่ 2 ถูกนะคะ เวลาเราบอกถูกผิด เด็กๆให้เหตุผลประกอบ คุณครูก็จะได้เข้าใจว่าเด็กๆเข้าใจตามที่คุณครูอธิบาย หรือมีอะไรเพิ่มเติมเราจะได้แบ่งปันความรู้กันเนาะ เก่งมากเลยลูกอ่ะ ต่อไปค่ะ มาช่วยกันดูอีกสิคะ ว่าวันนี้เราสรุปที่เราเรียนมาวันนี้ก็คือ These เหล่านี้ใช้กับนามพหูพจน์ที่อยู่ใกล้เรานะคะ นามพหูพจน์ใช้คำว่า plural noun ส่วนประโยคคำถามจะขึ้นต้นด้วย what ตามหลังด้วย are แล้วก็ตามหลังด้วยตำแหน่งก็คือ อะไรคะ ใครตอบได้คำนี้ these ใช่ไหมคะลูก ตัวนี้คือเหล่านี้ก็คือตำแหน่งแสดงว่าสิ่งของมากกว่าหนึ่งอยู่ใกล้ตัวเรานะคะ ประโยคคำตอบจะตอบได้หลายแบบนะคะ โดยเด็กๆจะตอบบอกว่า duck เฉยๆก็ได้ แต่อยากจะให้เด็กๆตอบแบบเต็มโครงสร้างประโยคนะคะ โดยใช้สรรพนาม ขึ้นต้นด้วย they are แล้วตามด้วยคำนามที่เขาถามแต่ต้องอยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ หรือจะตอบตำแหน่งที่เขาถามตรงนี้ได้ยิ่งดีเลยค่ะ ไม่ผิดนะคะ ก็เป็น there are ตามด้วยนามที่เป็นพหูพจน์เช่นกัน นามพหูพจน์ก็คือนามที่นับได้มากกว่า1นะคะ ท้ายคำนามอย่าลืมนะคะ มี s แต่บางครั้งก่อนจะเติม s ต้องใส่ e ก่อน อย่างเช่นคำว่า mango เนื่องจากตัว o อยู่ท้ายตัว g นะคะ มี g นำหน้า o นะคะ เดี๋ยวมันจะมีเงื่อนไขอื่นๆตามมา วันนี้เอาคำนามที่เป็นเงื่อนไขของ g นำหน้า o นะคะ อันนี้ตอบในรูปของบอกเล่า ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ปกครอง แล้วก็ขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งวางสายนะ คุณครูขอปิดวิดีโอก่อน เดี๋ยวเราจะได้สั่งงานกันเนาะ โอเคค่ะ Just moment please. Thank you very much. Goodbye.